ชื่อของฉันคือเรดและเราก็มีงานต้องทำ หากพระเจ้าประสงค์เราก็จะชนะ แชมเปี้ยนของคุณฉันสงสัยว่าเราจะเจอบางสิ่งที่นี่ไดียนแลว ฉันแนะนำให้เราสำรวจบริเวณนี้ได้ยินแล้วฉันเป็นจมาสเตอร์คราวนี้ ตรอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังความบีบวงเซฟโซ่กำลังโดนยิงกำลังวร์มามีอีกทีมกำลังโจมตีเจอกับศัตรูกำลังกำลังถูกยิงใส,ส่ <the> กงพบเป้าหมายทันนอกสัตรูแล้วมีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้อยู่ในการต่อสู้กำลังรีโหลดกำลังถูกยิงใส่ เจอศัตรูพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ทีมกำลังโจมตีมีสมาธิละกำลัง reload เจอศัตรูสมาธิปายสุดท้ายในทีมศัตรูน่นแล้วกำลังร e โหลด ฉันต้องชาร์จกรอบเพิ่มฉันกำลังชาร์จกรมีสจ๊วตอยู่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้เลยเพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่มีคนยิงมากำลังรีโหลดกำลังรักษายังคอยระวังรอบๆอยู่ พบศัตรูกำลังเข้าสถานะเบสวงแสงทันไปอยู่ไกลพีัตรูอยู่ตรงนี้มั่งพบศัตรูฉันถูกเนาะต้องการความช่วยเหลือขอหนึ่งวินาทีเราทำได้ มีอีกทีมกำลังโจสตอยู่กำลังยิงต่อสู้วิ่งผ่านมิติว่างฉัดไดูดีกว่จัดแล้วสกิลอาทติเราถูกรุมมีหลายทีมโจมตีวงเซฟโซนถัดไช่วยด้วยฉันถูกอกาความช่วยเหลือ พำงตีวงเซฟโซนกำลังขยับมีการพลกเกจกำลังส่งมาดีเลยสกิลอัลติเมทของฉันพร้อมแล้วฉันถูกนรกต้องการความช่วยเหลือฉันกำลังชาร์จกรอโฮสตรู เห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ช่วยด้วยฉันถูกยิงเจอศัตรูกำลังรีโหลดมีคนยิงมาที่ฉันไม้ทได้ดีมากยเหลือทางนี้พ่เป้าหมายกำลังรีโหลด มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังมามีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้กระโดดผ่านมิติว่างตามอุโมงมาวางประตูบ้าบแล้ว <Charge> พเป้าหมายมสตรูแล้วฉันกำลังชาร์จโปรพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกาลังยิงต่อสู้อยู่กำลังยิงต่อสู้พบเป้าหมายกำลังร,อ,ร,อ,รองาอยู่ลังรักษาบัตรมีแบตเตอรี่ีกรอบตรงนี้ ฉันแล้วำกำลังต่อ,ส,อสูส้อยู่กำลังรีโหลดศัตรูถุงนกอีกรายแล้วสังหารศัตรูแล้วกำลังรักษายังคอยระวังร,บรอบๆอยู่ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล3ฉันต้องชาร์จกรอะเพิ่ม กำลังทำเรื่องหมายพื้นที่รอบๆโอเบนคับนไทยปะครับฮัลโหลลโลว้าฮัลกำลังทำเรื่องหมายที่รอบๆ ไม่ได้เบื่อกำลังถูกยิงใ<อ>ส่เข้ามาีเลยเรืออเมริขอฉันพร้อมแล้วมห<ม>าเทพ,อพอมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน ตรูอยูีั่งจัดแล้วมีคันชักลูกสองตรงนี้เลเวลสามกำลังมีคนยิงที่ันกำลังลังโหลดกำลังรีโหลดศัตรูถูกนอกแล้วชป็ทีมกัของศัตรูแล้วกำลังถุกยิงใส่ กำ,ำลังรีโหลดท้ายในทีมนั้นแล้วมิดระวังตัวละอีกทีมกำลังโจมตีกำลังรีโหลดประธานพลังหการมองเห็น มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3มมีพานท้ายสไนเปอร์ตรงนี้เลเวลสรอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบิวงเซฟโซนฉันต้องชาร์จกราะเพิ่ม มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3 กำลังทำเครื่องหมายอยู่ที่รอบๆกำลังรีโหลดกำลังสแกนพื้นที่ กำลังทำเรื่องหมายพื้นที่อรอบๆพเ,เห็นันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่มีสัตวอยู่ตรงนี้กำลังถูกยิงใส่กำลังทำเครื่องหมายที่ที่ฉันถูกยิง มยฉันต้องชาร์จเบรคเพิ่มเราถูกรุมมีหลายทีมโจมตีกำลังกำลังชาร์จเบรคกำลังทีมมาสังเกตติดสมาธิแล้เราถูกน็อกแล้วกำลังถูกยิงซ้ำแต่ฉันถูกน็อกฉันต้องการความนอกระเลือกำลังยิงต่อสู้ศัตรูแล้วฉันปลิดชีวิตของศัตรูมีคนยิงมาที่ฉันโดนสองสี่กำลังทะยิบ